8ถ้าคนนี้ออก8เท่ากันก็โยนต่อ โอ้โยนต่อ สุดยอดเลย มาลุ้นเฟรมที่4กันนะครับ คนแรก strike รอแล้วครับคนนี้ต้อง strike เท่านั้นนะครับไม่งั้นแพ้เลยนะครับ
No pressure.
เรียบร้อยครับเกาหลีเข้ารอบ